มาถึงช่วงบอกรักขับขี่ปลอดภัยด้วยทุนคนไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสำนึก สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ห่วงใย
น้องแตนน้องเตย
คุณผู้ชมคะ กรมการขนส่งทางบกตระหนักถึงความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน โดยเฉพาะรถตู้โดยสารในช่วงที่ประชาชนมีความต้องการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะซึ่งก็มักจะมีพฤติกรรมการฉวยโอกาสของผู้ให้บริการ อย่างเช่นการบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนด อันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุ เราไปฟังรายละเอียดจากคุณสำนึกกันค่ะ
ได้ครับกรณีรถตู้โดยสารสาธารณะบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินและส่งผลต่อระบบการทำงานของรถเช่นระบบเบรกระบบเลี้ยวซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้กรณีนี้ถือเป็นความผิดที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโดยตรงครับกรมการขนส่งทางบกจึงได้ลงโทษทั้งพนักงานขับรถและผู้ประกอบการขนส่งเนื่องจากที่ผ่านมาได้มีการเตือนและแจ้งให้ทราบถึงข้อกฎหมายและข้อปฏิบัติที่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการให้บริการสูงสุดโดยลงโทษพนักงานขับรถตามพรบการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในข้อหาความผิดรับบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทรวมถึงการให้ผู้โดยสารลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทางและขับรถเร็วเกินอัตราที่กำหนดฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเช่นกันครับ
ค่ะ และสำหรับผู้ประกอบการขนส่งก็จะมีความผิดฐานไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการเดินรถ มีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และหากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บ หรือเสียชีวิต ผู้ประกอบการต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น และอาจถูกพิจารณาพักใช้ หรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งอีกด้วยค่ะ และขอย้ำรถตู้โดยสารสาธารณะทุกคันต้องติดตั้ง จี พี เอส ให้ครบ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอความร่วมมือพนักงานขับรถและผู้ประกอบการ ตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการด้วยความปลอดภัย รวมถึงประชาชน หากพบเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว หรือถูกเอาเปรียบจากการใช้บริการ แจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียน โทร หนึ่งห้าแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
และทางด้านกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกจะนำเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะมาร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดสี่กไก่กไก่กรุงเทพมหานครหมวดขไข่กไก่ขอนแก่นและหมวดกไก่บใบไม้ลำปางวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน Happiness for all ความสุขทั่วไทยส่งความปลอดภัยให้ทุกคนกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ